สวัสดีวันนี้เราก็อยู่กันในเกม
เอาละค่ะวันนี้เรากับ
เอา
แก้วหรอก
ในเกม
วันนี้เราก็มาอยู่
กันในเกม
ทำดีๆทำดีๆค่ะ
ผู้ดำเนินรายการสามท่าน
วันนี้มาอยู่กันในเกม Honkai
วันนี้มาอยู่กันในเกม Honkai
Honkai Impact
Star Rail
Star Rail
ผิดเกม
วันนี้นะคะ
วันนี้มีอยู่
นี่ เปิด
วันนี้ไม่
กับเรา
มา
คนแรก
เปิด
น้องเกตค่ะ คนต่อไป
เสียงดังสุด
ไป
คนต่อไป
ตาลค่ะ
ที่มันพลาด
คนต่อไป
หมดแล้ว
อาร์มครับ
ไม่มีอาร์มไม่มีไม่รู้จักไม่รู้ ไปเปิดกล่องให้มันจบ
ไหนคะมาค่ะ
วันนี้เราก็มาเปิดตัวอะไรกันนะตาล
ๆตั้งใจดูกันด้วยนะ
วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่อง
กดไลค์กดแชร์
เปิดตัวชื่ออะไรตาล
วันนี้เราก็จะ วันนี้วัน
ให้ตาลพูดคนเดียวจบให้ตาลพูดเลย
เดี๋ยว
ให้ตาลพูดอ่านให้หมด
ตัวนี้ชื่อว่า
ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
ไหนวะ เราจะรู้ได้ไงอ่ะ
JING
อ๋อ
JING อ่านว่าอะไร
จริง
LIU
จริงริ้ว
เร็วเลย
ไม่ถูกเหรอ
รอจะเร็วเลย
จริงริ้ว
อ่ะ เริ่มเลย
ลอยละริ้ว มาค่ะ วันนี้ก็จะมา เปิด
เริ่มเลย
ไปเลย
กดเลยค่ะ วาร์ป10 ครั้งปฏิบัติ
ไล่มนต์สิไล่มนต์สิ
ใครสุด
ไล่มนต์ให้ออกสีทอง
โอมสีคเนสายะ บาปกรรม ทำเป็นเล่นนะคะพระพิฆเนศ
อ่า
ลงทัน
ถ้าเป็นสีทองน้องตาลจะโชว์ นิ้วก้อยค่ะ
น่าจะรู้ได้ไงเป็นสีทองนี่ไง
โห
โอ้โห อย่างเงี้ยคือสีฟ้า
ขอให้ได้สีทองด้วยเธอ
เนี่ยสีฟ้าเห็นไหมวงอันนี้เรียกสีอะไร
ขอให้ได้สีแดง
เมื่อกี้มันเป็นวงสีอะไร ถ้าเปิดเงี้ยเจอวงคือสีอะไร
ฟ้า
ถ้าเปิดเงี้ยเจอวงคือสีอะไร
ม่วง ม่วง
ถ้าเปิดอย่างเงี้ยคือเจอวง อันเนี้ยถ้าเป็นวงอย่างเงี้ยสีอะไร
NPC ฟ้า
ฟ้า อย่างงี้หมดแล้ว
ไม่มีสีทองเหรอ
ผ่านไปแล้ว10 ปีกับ อีกรอบ
ยืนยันนี่ไง
อันนี้เป็นสีตั๋ว สีตั๋วมันเป็นสีนี้อยู่แล้ว
ภาษาจีนเหรอ
แปลว่า
สีตัว คำนั้นคำว่าอะไรนะ
ที่ตัว
เต๋าเฟจิ แปลว่า
วันนี้จะมาเรียนศัพท์ในเกม
โอ้โหเปลี่ยนเรื่องเลย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมเลย
เด๋าเฟจิ
อุ้ย
นี่ไงคะสี ม่วง
สีม่วง
ฉันอะ
อืม
คอหักตาย
ตู้นี้ให้กี่โลดีเพื่อนๆ เปิดไปแล้ว20ไม่ได้อะไรเลย เปิดอีก10เป็น30ไปดูกันเลยครับ นั่งไปทองพูนวุ่น
หอมพูนหนึ่ง
ต้นยางซอย
8นิ่งนอง
มันชั้นนี่
อ๋อ
นี่ชั้นนี่
เปียวยาอม
เออ
เออ
กระตปอนี่
โอ้โห เอ้ย
ฉันกะ
เราได้แต่เนี้ย
ฉันปะ
แต่มันดีนะมันอยู่ระดับ S นะ
ฉันบอกอะ
ตอนไหน บอกตอนไหน
จากเมื่อสักครู่
ไปครับ
กระตปอ
โลที่40
ยืนยัน งง ฝากเก็บ next station
สถานีต่อไปราชพฤกษ์ เอ้ย
เอ้ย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 
สีทอง
เป็นไงล่ะ
ไหนอะ
กรรมการอึ้ง
ไหนอะ แค่เปิดประตูสีทองไหนวะ
ไหนวะ
ไม่ได้แต่สีฟ้า
นิ่งนอง นิ่ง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 นอง
เกม อันนี้สีม่วงไม่นับนี่มาแล้ว
ไหนวะ เอ้ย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 
อ่า
หลุดเลทโง่
อามจิ
โง่หลุดเลทให้แม่เล่นจบ
ทำไมอ่ะ ไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่ตัวหน้าตู้เลยเนี่ยมันมีรูปมันไหมล่ะอีแว่นเมื่อกี้ไออาร์มอะ หน้าจริงๆ
มันต้องเป็นไอเนี่ยเหรอ
เออมันเนี่ยเออมันต้องเป็นพี่ริ้วอ่ะพี่หลิวอ่ะจรีจริงอ่ะ
จริงริ้วเนี่ยเหรอ
ต้องเป็นพี่หลิวตัวนี้ดิอีเวลมาไหมคือมันเลาะโอ้โห
เฮ้ยกดอีกดิ
จบ
หานานไหม <laughs> เงียบไปเลย
คือเพื่อนๆอยากให้กดตอบปะ
เงียบไปสักพักก็มา เอ๊ะมีคนคอมเมนต์
อ้าวไม่มี
ไหน
กด
ใครคอมเมนต์ขอให้ตายสัตว์
<laughs> อ้าว แล้วคอมเมนต์ไปแล้วนี่
ล้อเล่น
<coughs>
อันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวปิดเกมละไม่เล่นละ
เนี่ย แดง
เกมอะไรไม่รู้ไม่สนุก
แดงเนี่ยเหลืองแป๊ดเลย
ตัวนี้ตัวเล็กมาก ไม่ได้อะไรเลย
ฟิง ฟิง
เชื่อไหมว่าได้อีผู้หญิงแอบแอะ
เชื่อ ใครคนไหน
อีตัว
มีตั้ง
ผู้หญิง
ม่วงๆอ่ะ
กี่ตัว
เอาขาหนีบกันแบบอนิเมะอ่ะ
อีตาลนะ
ตัว
สีเสื้อสีแดงเหรอเนี่ย
นี่ไง
ไหนสีม่วงวะ
ก็หมายถึงไอ้นี่สีม่วงวงกบไม่ฟังเลยย้อนกลับไปต้นคลิปเลย
เหมือนเสื้อสีแดง อีแอปแพ้
ไม่เล่นละ ไม่เล่นละน่าเบื่อถือปืนยิง
เออเพื่อนๆอย่ามาเล่นเลย
ถือปืนยิง
ตุ๊ด
อะไรแบบ
นี่ไม่เกี่ยว ช่องนี้ไม่รับคำสาปใดๆทั้งสิ้น
ไม่ ก็พี่เกดเล่นยิงไปยิงกี่ปีนี่
ก็จริงอยู่
เสียงอะไรแบบ
โอ้โห
จริงไม่จริงไม่รู้
คือได้ถึง E6 เลยครับเพื่อนๆมีกันหรือเปล่าไอ้พวกโง่
เห็นไหม
<laughs> เปิดได้แบบผมหรือเปล่าครับ
โห พูดจา
ไอ้พวกไม่มีสมอง <laughs> ล้อเล่น
มันต้องใช้สมองด้วยเหรอ
<laughs> พี่ช่องนี้พูดแรงมากเลย ไปละปิดคลิปละ
นิ่งน้อง